ในยูทูบก็อยู่ไหน อ้าว อยู่ไสล่ะพี่น้อง อ้าว ยูทูบก็ไป อยู่ไว้ไสเนาะบัด เอา หาบ่เห็นซ้ำ ปูนา แชนแนล มันขึ้นมาแล้วนี่ สวัสดีครับ สวัสดี เอ้า แนวใดวะ ทดสอบ ทดสอบ เลื่อนไป เอ้า ยัง เดี๋ยวมันต้องปิดที่นี่ละ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเลยพี่น้อง ขอกำลังใจหน่อยครับ สวัสดีครับคุณสโม สวัสดีเด้อครับ สวัสดีสโม สวัสดีคุณมัตสี สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยว สวัสดีทุกท่านเด้อครับ คุณเซโม คุณมัตซีนะครับ สวัสดีเด้อครับผม ขอบคุณนะครับ มาส่งกำลังใจให้ ขอบคุณหลายๆ ครับผม เซโมก็สวัสดีมนตรีนะครับ เซโมก็สวัสดีพี่มัตซี คุณโสพล สวัสดีเด้อครับ พี่โสพลจากเซอร์โมนะครับ นี่เก็บหลักกิโลต่อครับ เก็บหลักกิโลต่อไป ยังไม่ครบเด้อครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคุณราตรี สวัสดีด้วยครับ สวัสดีปูนาจากคุณราตรี ขอบคุณเด้อครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ มาส่งกำลังใจครับ คุณราตรีก็สวัสดีน้องเซอร์โม มนตรีก็ส่งหัวใจกอดมาด้วยครับ ขอบคุณเด้อครับผม ขอบคุณสมองมาก ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจ สวัสดีครับ สวัสดี บ่เห็นสวัสดีก็เห็นบัง <laughs> ต้องยกขึ้นเหนือไมค์ <laughs> สวัสดีคนมาจากดินนะครับผม มาจากดินส่งกำลังใจเริ่มห้า ขอบคุณเด้อครับผม ตัวนี้ตัวใด ตัวใด งงเลย โอ้ เศร้าเฮ็ดอันนี้ดอก <laughs> บ่มีแบ็คกราวด์ดอก หัวไหล่หัวขวาเป็นตัวที่พี่น้อง เดี๋ยวไม่มีแบ็คกราวด์ดีกว่า หกกระซังเนาะ <laughs> หลังภาพมันจะหกจักหน่อย สวัสดี FC ปูนา ขอบคุณที่มาจากดินนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ บัดนี้เก็บหลักกิโลต่อครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดี โอ้ ต้องยกขึ้นหน้าไมค์เช่น สวัสดีคุณนันดานะครับ สวัสดีคุณนันดา ผมขาว <laughs> วันนี้ตัดผมใหม่ครับ พรุ่งนี้ไปทำงาน 2 อาทิตย์ตัดทีหนึ่ง ขอบคุณคุณนันดานะครับ มาส่งกำลังใจ ขอบคุณทุกคน คุณมาจากดินก็สวัสดีคุณนันดา หมุนแล้วครับ โทรศัพท์คนนี้ผมไม่หมุนนะ เครื่องคุณนันดาหมุนบ่ เครื่องผมไม่หมุนนะ เครื่องผมตรงนี้ อยู่ด้วยกันนี่ อยู่ใกล้ๆกันไม่หมุนนะครับ หรือเป็นเฉพาะตัวเครื่องคุณนันดาเนาะ ของมาจะดินหมุนไหมครับ หมุนไหม เป็นเฉพาะบางเครื่องเนาะ อาจจะเป็นกับเน็ตที่โทรศัพท์ก็ได้ครับ สวัสดีครับ ปาสอนครับ สวัสดีครับ ปาสอน ปาสอนพาเที่ยว สวัสดีครับ ขอบคุณปาสอนเด้อครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ ปกติดีไม่หมุน อ๋อ ครับผม ขอบคุณเด้อครับ เปิดตาให้ตลอดนะครับ ผมนอนแล้ว อ๋อ ครับ ขอบคุณปาสอนครับ นอนแต่เว็นเด้อปาสอน นอนแต่เว็นตื่นแต่เช้าเนาะ คุณมาจากดินก็สวัสดีปาสอนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับเบล สวัสดีด้วยครับ สายของกันเนาะ สวัสดี สวัสดี หลายเครื่องหลายอยู่นี่ <laughs> ตื่นแต่เช้าไปขายของก็เลยง่วง อ๋อ ปาสอนขายของตลาดมาตั้งแต่เช้า ตื่นจักโมงนะครับ ส่วนมากคนขายของตลาดตื่นตี 2 ตี 3 มาเด้ เห็นซุมไปตลาดเขาเจ้า บางคนก็นอนแต่หัวค่ำ นอนแต่ 6 โมงก็มี ตื่นตี 1 ตี 2 ขอบคุณป๋าสอนเด้อครับ พักผ่อนครับป๋า
ร้องยัง ร้องยัง
นักร้องฝ่ายหญิงกำลังจะมาแล้ว เห็นซ้อมคออยู่ <laughs> เห็นซ้อมคออยู่ข้างนอก แล้วค่ะ เดี๋ยวเปิด เดี๋ยว นักร้องฝ่ายหญิงอยากร้องเพลงแล้ว เดี๋ยวเลยพอดีละ 14 15 นาที เพลงอะไรล่ะครับ เอามานั่งแทนแล้วจะนั่งแทน เพื่อที่จะไม่หรอก ฮะ
ไม่ ไม่ ไม่
ฮะ นั่งให้เย็น
บ่เข้ากล้อง
บ่เข้ากล้องกัน ทำไมไปหรอก ต้องถอดไมค์ให้เพิ่นแล้ว เอาไมค์เพิ่นก็มาดีเนาะบัด <laughs> เพลงอะไร เปลี่ยนความคิดถึง วันนี้มีนักร้องฝ่ายหญิงมาร้องช่วยครับ แต่ไม่ออกหน้าด้วยพี่น้อง หลบซ่อนหน้าจักหน่อยเพิ่นว่า เดี๋ยวแป๊บ ตั้งค่าแล้ว ขอประทานอภัยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคน ไปใส่นักร้องฝ่ายหญิงไปทางไหนล่ะ <laughs>